กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน เสนอ อำเภอน้ำยืนจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอน้ำยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสองสิงหาคม
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่อยอดทรัพย์พระราชทาน นายวิทยามูลน้อยสุนายอำเภอน้ำยืนเป็นประธานพิธีกิจกรรมทอดผ้าป่าเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ ล้ำค่า
อำเภอน้ำยืนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สร้างความเข้มแข็งชุมชน
ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ทุกคน ร่วมแก้ปัญหา
พร้อมด้วยนางกนกวรรณมูลน้อยสุภริยาโดยมีว่าที่ร้อยตรีอานนท์
ด้วยความเมตตาพึ่งพา ผูกพัน
หนุนชู ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนางสาวกมลรัตน์ปัฏฐาสาย
จากฟ้าประทา น เพื่อท้องถิ่นไทย
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวนันพัฒน์สุวรรณา
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ ด้วยกัน
พัฒนาการอำเภอน้ำยืน นางปราณีผลาพรหม
ให้รู้รักสามัคคี
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ
ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำยืน
ช่วยกันรักกันเตือนกัน
นางสาวภัทราวดี
ให้ทำด
เหลาศรี รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอน้ำยืน
ี
ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน
จะขอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านอำเภอน้ำยืน
ตั้งปณิธา นด้วยใจ
และประชาชนชาวอำเภอน้ำยืนร่วมกิจกรรม
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
โดยมีนายหนูจรพุทธผาเป็นประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ไม่มี
อำเภอน้ำยืน
เถิดไว้
เป็นผู้กล่าวรายงานสำหรับการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน
รวมจิตรวมใจให้เป็น
อำเภอน้ำยืนประจำปี
วันนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พรุ่งนี้ตลอดไป
กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมได้แก่
ขวัญถุงเป็น
หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน สามสิบสาม หมู่บ้าน
พร้อมตั้งศรัทธา
หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
หนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านหน่อกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน
สร้างบุญ
หกสิบแปด หมู่บ้าน โดยยอดเงินที่ได้จากกิจกรรมทอดผ้าป่าเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอน้ำยืน
น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เผื่อเกื้อหนุน
ในครั้งนี้รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
สามแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า
กองทุน
บาท
แม่
นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรโดยนายอำเภอน้ำยืน เป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้รับรางวัล เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติให้กับผู้ได้รับรางวัล จำนวน สาม ประเภท ได้แก่ รางวัลแม่ดีเด่นระดับจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า รางวัลสตรีไทยดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลแม่ดีเด่น ระดับอำเภอน้ำยืน
จะขอ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตั้งปณิธานด้วยใจ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
อำเภอน้ำยืน
ไม่มี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เธอ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
และเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ตลอดไป
และต่อยอดทรัพย์พระราชทาน
กองทุนเป็นทุน
กระตุ้นการตื่นตัวของชุมชนให้มีความเข้มแข็ง
พร้อมตั้งศรัทธา
พึ่งตนเองมากขึ้น เป็นแบบอย่างของการพัฒนาการระดมทุนในชุมชนหารายได้สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา สร้างบุญ
ด้วยวิธีการทางปัญญาและบูรณาการการเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน
น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแต่เพื่อเกื้อหนุน
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุน
สิบเก้า โดยเคร่งครัด สถานีข่าว สพอน้ำยืนรายงาน
พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุน